ปิ้งไก่ แล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะ ขนมจีน มื้อนี้สิมาแบบมัน จวดจวด ส่วงส่วงส่วงหูส่วงตาเนาะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า
เอ้า มันโฆษณา
อันขาวตัวนี้นะบ่ ก็ดีอะ มันโฆษณา มันแบบมันสั่งให้ได้ มันโฆษณาได้ คือมาสั่งได้ละ มันโฆษณา เฮาเบิ่งโฆษณาแหละ เฮาเบิ่งโฆษณาให้ ถือว่าเฮาเบิ่งให้แหละ มาเด้อพี่น้อง ขนมจีนตำข้าวปุ้น
เด้อ เขาแชร์มาเฟซบุ๊ก เห็นบ่ เห็นอยู่
เห็นได้ แซ่บแซ่บ ยั่วๆ ยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย ของโปรด บ่กินเฮิงแล้ว มื้อนี้ได้จัดสาก ยั่วๆ ยั่วๆ พี่น้องมากันเด้อ อร่อย ตำข้าวปุ้น ยุบ ยุบข้าวปุ้น มือยุบเลยพี่น้อง แซ่บหลาย ก็คือพี่น้องว่านี่ เอาบ่วงแต่พ่อแต่แม่เฮาปั้นให้ มาใส่โลด บ่มีโอกาสใส่ว่ะ จักหน่อยเฮาบ่ได้ใส่ เดี๋ยวนี้ มาเด้อ มาเด้อ มากเลย แต่น่ะบ่ใส่ข้าวปุ้น บ่ใส่ข้าวปุ้นก็อีกแบบหนึ่งแล้วนะ ป้า พี่น้อง 22 ล้านดวงตาตอนนี้ โอ้ย มาเด้อ มากินนำข่อยเด้อ อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ย เอาบ่วงมาก็บ่มุกมือคือเก่าน่ะ เอามือใส่มันสิแซ่บกว่า มันง่าย พี่น้องเอ๋ย แซ่บอยู่บ่ สองคนทางข้างนี่ก็เลย ผู้บ่าวสองคนนั่งทางข้างนี่พี่น้องเอ้ย ขากล้องอยู่ไกลมื้อนี้ บ่ได้เอาขากล้องมาก็เลยได้เข้ากล้องผู้เดียว มาเด้อจ้า แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลี ส้มตำ ขอบมกขอบใจหลายพี่น้อง 35 ล้านดวงตา มากินนำข่อยเด้อ แซ่บแท้ อร่อย อร่อย ยั่วๆ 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 ยามเที่ยง <coughs> สิได้บ่เอาข้าวปุ้นสไลด์เด้
สิได้ตำข้าวปุ้นอีกตาดหนึ่งพุ้นแหล้วเนาะ
ตาดสองแล้วบ่แซ่บได้
นั่นเนาะ
แซ่บเอ้ย
สัญญาณคือบ่ทันมา บ่มาฮอด มา
เสียดายเด้เนาะ พี่น้องเขามาหลาย
เอาตั้งใหม่ก่อน
ก็บ่ตั้งใหม่แหละ มันสัญญาณเฮาก็เข้า มาเด้อจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันจ้า กินก็กินกระสวบบวบโบยคือตะกี้น่ะบ่ได้แขวบ่ดีแหละเด้ งามปิดไมค์ให้กันแหน่ สิตายมาแล้ว ปิดไมค์คราวเดียวพี่น้อง
ได้แล้วบ่
พี่น้องกำลังมาเนาะ บางทีตกเวทีพี่น้อง สัญญาณบ่ดี ตกเวทีก่อน โอ้ โอ้ อร่อยมาก ตะกี้อันนี้กินนั่นข้าวปุ้นเด้อ่อน เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วพากันกินนั่น ตอนนั้นเพิ่นหิวผักมาใหม่ๆ เด้ เสียดายเด้อเพิ่นเอ้ย เจ้าพี่น้องพวกเขามาหลายๆ ตกเวทีไป หลุดไป เข้าร้านไว้ก่อนจะคำสองคำ ยามอยาก อยากอยู่แล้ว แซ่บพี่น้อง แซ่บ โอ้ย <laughs> ຍາມມື້ເມື່ອວຽງ ນົກທີ່ຕົກລົງມາ ເກີດຖືມືເອີນ <laughs> กินอยู่ไม้พี่น้อง ขี้นกยัดลงมาเจอ <coughs> ไข่แต่บิดถ้วย แซ่บ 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 แซ่บหลาย <laughs> กินตำบักหุ่งกะจ้ำ พวกนั้นออกเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ข้อยผู้เดียว แซ่บ แซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่ง มันก็แซ่บอยู่ในตำบักหุ่งนี่แหล้ว ยามเที่ยงเนาะ เฮ็ดเวียกมากำลังหิวหิว ถ้าอันคิดอยากแน่โย มันก็เข้ากันปานหยังอะ ยังเผ็ดอยู่ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บ สຽงนกเสียงหนู <coughs> มื้อนี้บ่เก็บผัก บ่เอาผักค่ะ กินแบบปลอดผัก มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เสียดายว่าหั่น พี่น้องกำลังเข้ามากินนำหลายๆ ตกเวที สัญญาณบ่มี แซ่บพี่น้อง <coughs> บ่แม่นข้อยเคียมนะพี่น้อง ข้อยเจ็บ <laughs> แข้วข้อยมันโย แข้วโยมันหยำยาก ดึงออกมันยังบ่ได้ เพราะมันอยู่เลิกแล้วมันจกบ่ได้ ก็เลยกินช้าแน่ พี่น้องเคยเห็นข้อยกินกระสวบบวบบวยเด้ สิว่า โอ้ย กินสุภาพค่ะ อร่อย อร่อยมากเพื่อนๆ ข้าวปุ้นก็บ่เบิด ยังน้อยหนึ่ง เอาไว้ตำกินตอนค่ำตอนบ่าย ขอบมุกขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบมุกขอบใจหลายๆ วันนี้ก็สิได้ลงจากไลฟ์สดแล้ว ขอบใจที่ว่าเข้ามากินนำวันนาลีจ้า บ๊ายบาย ขอบใจเด้อจ้า